สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ 7 วิชาสามัญปี 55 นะครับ ถ้าเซตคำตอบของอสมการ absolute 3ลบ 2x ลบกับ absolute 3x ลบ 7 มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 คือช่วงปิด a ถึงปิด b แล้ว a บวก b มีค่าเท่าใด โอเค ข้อนี้ก็คือการแก้อสมการ absolute พื้นฐานนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยอีกข้างหนึ่งเป็น 0 เป็นสิ่งที่พี่แบงค์สนใจ หลายๆคนชอบเผลอไปว่าเอ้ยมันมี absolute 2 ตัว ไปเปิดเป็น 3 กรณีอย่างนี้ ลบลบบวก ลบบวกบวกอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆข้อนี้มันทำได้ง่ายมาก ง่ายกว่านี้อีก คือมันมี absolute 2 ตัวแต่อีกข้างหนึ่งเป็น 0 เนี่ย พี่แบงค์ย้ายข้างตัวหนึ่งไปไว้อีกก่อน ก็คือย้าย 3x ลบ 7 ตัวนี้มาอีกข้างหนึ่ง เห็นไหมครับ แล้วใช้หลักการพื้นฐานคืออะไรเอ่ย ยังจำได้ไหมถ้ามี absolute สี่เหลี่ยม มากกว่าหรือเท่ากับ absolute สามเหลี่ยม สามารถทำแบบไหนได้เลย ใช้ยกกำลังสองสองข้างแล้วทำผลต่างกำลังสองป่ะครับ ในที่นี้เนี่ยพี่แบงค์อยากจะทำให้มัน แล้วพี่แบงค์บอกว่าตัวเนี้ยมันมี 2x เป็นตัวลบอ่ะ เราสามารถสลับที่ให้มันกลายเป็น 2x เป็นตัวบวกอย่างนี้ก่อนได้ไหม เหตุผลเพราะว่าจากทฤษฎีว่า absolute a ลบ b มันย่อมมีค่าเท่ากับ absolute b ลบ a ตลอด ซึ่งตัวนี้จะทำให้พี่แบงค์คิดเลขง่ายขึ้นเวลาทำตัวนี้ก็เลยกลายเป็น absolute 3x ลบ 7 หลังจากนั้นยกกำลังสองสองข้าง absolute เวลาที่โดนกำลังสองสองข้างจะเปลี่ยนเป็นวงเล็บถูกไหมครับ โอเค พี่แบงค์เดี๋ยวทบทวนให้นะ ตัวนี้ จากนิยามว่า absolute x กำลังสองมีค่าเท่ากับ x กำลังสอง หลังจากนั้นพี่แบงค์ย้ายข้างกลับมาลบ เอา 2x ลบ 3 ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ 3x ลบ 7 ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 แล้วก็ทำผลต่างกำลังสองคือหน้าลบหลัง ลบตัวนี้อย่าลืมกระจายเครื่องหมายลบนะครับ กลายเป็นบวก 7 แล้วก็หน้าบวกหลัง ก็คือบวกด้วย 3x ลบ 7 แบบนี้ถูกไหมครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 0 ทีนี้จับรวมกันตัวนี้ก็กลายเป็นลบ x บวก 4 กับตัวนี้กลายเป็น 5x ลบ 10 ตัวนี้หน้า x เป็นลบ เอาลบคูณตลอดกลายเป็น x ลบ 4 ตัวนี้คือ 5x ลบ 10 ต้องกลับเครื่องหมายกลายเป็นน้อยกว่าเท่ากับ 0 ดังนั้นตัวนี้ไอ้วงเล็บแรกวงเล็บหลังเนี่ย ถ้าพี่แบงค์ดึง 5 ออกมา มันจะกลายเป็น x ลบ 2 อีกด้วยใช่ไหม แล้วเอา 5 ตัดทิ้งได้ไหมครับ ดังนั้นเส้นจำนวนที่พี่แบงค์จะใส่ก็คืออยู่ที่ 2 กับ 4 บวก ลบ บวก อย่าลืมใส่จากขวามือสุดนะครับ ดังนั้นช่วงคำตอบก็เลยเป็นช่วง 2 ถึง 4 ซึ่งเราบอกว่าคำตอบมันคือช่วง A ถึง B เพราะฉะนั้นเราบอกได้เลยไหมครับว่า A คือเลข 2 B คือเลข 4 โจทย์ถามหา A บวก B A บวก B เลยมีค่าเท่ากับ2บวก4ซึ่งก็เลยมีค่าเป็น 6 ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบ 6 ครับ ข้อนี้เป็นข้อง่ายๆนะ ไม่มีอะไร เพียงแต่ว่าถ้าใครไปเปิด 3 กรณี ก็ทำออกแหละ เพียงแต่ว่าจะยาวกว่านี้เยอะนะครับ โอเคครับ